สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีใส่โทน ดิจิตอลนะครับหรือโทน DCS นะครับของ Motorola gp แปดแปดแปด นะครับเป็นตัวนี้นะครับ วิธีใส่โทนนะครับก็ไม่ยากนะครับ ผมจะสมมุติค่านะครับ นะครับหนึ่งห้าสาม สองห้าศูนย์นะครับหนึ่งห้าสาม สองห้าศูนย์นะครับอ่านี้เป็นค่าสมมุตินะครับ การใส่โทนนะครับถ้าเราช่องตรงกันโทนตรงกันนะครับเรามีห้าคนนะครับคนนอกก็จะวอมาหาเราไม่ได้นะครับนี่คือข้อดีของการใส่โทนนะครับ วิธีใส่โทน ดิจิตอลนะครับหรือโทน DCS ครับให้ทำแบบนี้นะครับ กดเมนูแช่ไว้ครับเมนูแช่ไว้ปุ๊บ อ่ามาเมนูนี้เลยครับเมนูดาวนี่ครับอ่ามันเนี่ยครับเนี่ยครับมันมีสี่เมนูนะครับอ่ามาเมนูนี้เลยครับเมนูดาวเนี่ย ซี ที ซี เอส เนี่ยครับเสร็จแล้วกดเมนูไปหนึ่งทีครับปุ๊บ อ่า มาเมนูที่สามครับกดลูกศรลงครับเมนูที่สามเมนูนี้เลยนะครับ ที ซี ทับ DCS เนี่ยครับกดเมนูครับปุ๊บอ่าเลือกใส่โทนที่สามนะครับโดยโทน DCS นะครับก็คือโทนดิจิตอลนั่นเองนะครับเนี่ยครับ ได้โทนแล้วนะครับให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บอ่า ให้เลือกมาหนึ่งโทนนะครับอันนี้มันมีทั้งหมดห้าสิบโทนนะครับอ่าผมสมมุติเอาเป็นโทนสามสิบเอ็ดนะครับ ได้โทนแล้วกดเมนูหนึ่งทีครับปุ๊บยืนยันนะครับอ่ายังไม่พออันนี้โทนส่งนะครับต่อไปเราใส่โทนรับนะครับกดลูกศรขึ้นครับปุ๊บ อ่าเสร็จแล้วให้กดเมนูหนึ่งทีครับปุ๊บอ่า เลือกเมนูที่สาม DCS ครับอ่าปุ๊บ อ่าได้เมนูที่สามแล้วกดเมนูครับปุ๊บเพื่อจะใส่โทนย่อยใส่ให้ตรงกันนะครับเป็นสามสิบเอ็ดเหมือนกันนะครับเสร็จแล้วให้กดเมนูหนึ่งทีครับปุ๊บอ่าแล้วกด exit ออกมาครับปุ๊บอ่าทีนี้มาดูหน้าหลักเห็นไหมครับ มันจะขึ้น DCS ศูนย์สามหนึ่งนี่เห็นไหมครับเนี่ยครับอ่าเนี่ยทีนี้อ่าท่านก็จะสื่อสารกันได้ภายในกลุ่มของท่านนะครับคนนอกก็จะวอมาหาเราไม่ได้นะครับนี่คือข้อดีของการใส่โทนนะครับอ่ะลองไปทำดูนะครับลองไปทำดูถ้ามีเป็นกลุ่มก็แนะนำใส่โทนไปนะครับอาจจะสื่อสารภายในกลุ่มของเราได้นะครับ ครับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ